ในที่สุดนะครับเวลาที่พวกเราเนี่ยรอคอยก็มาถึงกันสักทีเพราะในตอนนี้นะครับ Blox Fruits ได้ทำการอัปเดต 20 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งในคลิปนี้เบคอนเนี่ยจะมาใช้เป็นในเรื่องของผลเสียงของอุตะนะครับฟาร์มตั้งแต่เลเวล1เลยนะฮะมาดูกันนะครับว่า skill เนี่ยจะเท่แค่ไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์เบคอนสัก 1,000 ไลค์ไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
เข้าจมูกผมเป็น second hand smoking เป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่
จะ remodel เลยอ่ะอุตส่าห์อำลา Blox Fruits น่าจะมา part ที่2เนี่ยผมว่านะมันต้องมี part ที่2แน่ๆเลยอ่ะสำหรับอัปเดต 20 นะครับ remodel แค่ตรงที่เสกเรือโอเคในวันนี้ครับเราอยู่กันใน Blox Fruits อัปเดต 20 นั่นเองนะครับเป็นอัปเดตที่รอกันมาโคตรนานนะฮะก็คือ 1 ปีเต็มๆเลยนะกว่าจะอัปเดตนะครับรอแบบหำเหี่ยวกันหมดละโอเคในวันนี้ครับผมเนี่ยจะมาใช้เป็นในเรื่องของผลเสียงนั่นเองนะครับก็คือผลของอุตานะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยแล้วก็มีผลที่แบบ rework นะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนไปอย่างเช่นผลกิโลเนี่ยก็เอาผล rocket มาแทนนะครับ spin นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะผลพาแล้วเปลี่ยนชื่อนะว่าตัวนี้ครับเปลี่ยนชื่อเป็นผล pain นะครับเป็นความเจ็บปวดอะไรประมาณนี้แล้วก็ผลเสียงนั่นเองนะครับที่เราเติมมาในวันนี้ใช้ไปเลยแล้วกันแล้วก็อีกผลหนึ่งนะฮะผลแมมมอสนั่นเองนะครับเอาไว้ EP หน้าแล้วกันนะครับคอยเล่น <laughs> เอาไว้แบบผลละ2 EP อย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นเพราะผลมันค่อนข้างที่จะแพงเลยตอนนี้ก็มีเป็นเรื่องของ mastery คูณ2นะผมอยากรู้ว่าผลนี้มันจะเก่งแค่ไหนวะอันนี้คือที่ใส่โค้ดเหรอโค้ดเก่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูวิใช้ได้อยู่ว่ะโอเคฮะตรงนี้คุณเห็นป่ะมันมีเขียนว่าtempo meter ด้วยนะครับเหมือนเป็น golden sound นะครับประมาณนั้นโอเคมา skill แรกครับ โอ้สามารถชาร์จได้นะชาร์จได้ กดรัวๆได้ทั้งหมด3รอบนะฮะแล้วมันก็จะรีนานนะครับผมประมาณนั้นผมจะลองดูว่าวันนี้ผมจะใช้ผลนี้ฟาร์มได้ถึงเวลเท่าไหร่นะฮะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้โหโอ้โหโคตรตึงอ้าวลืมรับ quest เหรอโอเคโอเคผมลืมรับ quest นะครับไม่ได้เล่น Blox Fruits มาแบบค่อนข้างที่จะหลายวันพอสมควรนะครับสำหรับผมนะที่ทุกคนเห็นผมลงคลิป Blox Fruits นี่คือดองนะดองจริงๆนะผมรออัปเดตเลยเนี่ย ถือว่าตึงอยู่นะครับแล้วก็ Tempo Meter เนี่ยเหมือนว่าต้องเก็บ skill ให้เต็มนะครับต้องใช้ skill ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มประมาณนั้นปะโอเคผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟาร์มได้ถึงเวลเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นไปได้จะฟาร์มถึงเวล700นะเพราะว่าผมคาดว่าถ้า700เนี่ยมันอาจจะได้ skill หลาย skill เลยนะครับน่าจะได้ครบทุก skill เลยแหละเพราะว่าผมมี mastery คูณ2ด้วย โอเค damage แรงน่าจะไปเล่นไป ต้องใช้ mana เยอะนิดนึงนะครับ เน้นๆขอหัว แต่มันดูเบามากเลยนะส่วนตัวมันดูเบามากเลยนะแต่ว่าฟาร์มได้อยู่นะครับไม่ได้แย่เคเวล8แล้วว่ะทำไมรู้สึกเวลมันขึ้นช้าจังเลยมาเราใช้หมัดต่อยไปก่อนแล้วกันนะครับเรียบร้อย5ตัว ใช้หมัดไปก่อนผลนี้เป็นสายพารามีเซียนะครับใช่ปะน่าจะเป็นสายพารามีเซีย นี่เนี่ย นี่ไงโอ้ golden sow golden sow golden sow โคตรเท่ โอเคไปกันต่อครับไปเกาะต่อไปกันละ เฮ้ยนายดูเรามี barrier นี่เนี่ยโคตรตึงแต่ว่ามันดูเบาอ่ะมันดูเบามากๆเลยอ่ะส่วนตัวที่ผมมองนะมันดูเบามากๆเลยลองอัพเพิ่มดิมันจะแรงขึ้นปะ โอ้มันดูเบานะเบาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของพวกเรืออะไรพวกนี้น่าจะ rework นะครับเฮ้ยโอ้เรือผู้เล่นใหม่ ผู้ <laughs> เล่นเริ่มต้นโอเคฮะเราเปลี่ยนเกาะมาที่เกาะปลานะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้สัก2 skill หรือเปล่านะอาจจะต้องไปรัดเวลนะครับอาจจะต้องไปรัดเวลนะอาจจะต้องหาคนนะครับผมขออนุญาตฟาร์มไปสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับถ้าแบบรู้สึกว่ามันช้าเกินไปเดี๋ยวผมจะไปรัดเวลนะเพราะผมเนี่ยยังไม่ได้ดู skill เลยนะครับไม่รู้ว่ามันมี skill อะไรแบบไหนบ้างเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาดูพร้อมกันในคลิปนี้แหละผมเติมมาแพงนะครับเพราะงั้นให้ผมไปรัดเวลเถอะนะฮะไม่ได้รัดเวลมาค่อนข้างที่จะนานละถ้าเกิดว่าพูดไม่ค่อยจะชัดนะครับต้องขออภัยนะครับคือเวลาตอนนี้คือตี 3แล้วนะมันเพิ่งอัปเดตสดๆเลยอะอัปเดตก็ช้าบิดแล้วบิดอีกนะครับเพราะว่า Roblox เนี่ยมันล่มเนี่ยล่มหลายรอบมากเลยเมื่อคืนโอเคเรามาถึงเกาะใหม่กันนะฮะยังไม่ได้ rework นะครับอย่างที่บอกเลยผมว่ามันน่าจะค่อยๆ rework นั่นเอง แล้วก็เป็นเรื่องของพวกดงพวกดาบอะไรพวกนี้นะครับดาบคาตานะอัปเดตเหมือนกันนะครับสำหรับของโลกหนึ่งเนี่ยอัปเดตเยอะมากเลยไว้ผมจะไปตามเล่นทีละดาบแล้วกันนะครับแบบพวกดาบ rework อะไรพวกนี้นะฮะสำหรับคนที่อยากดูนะครับก็รอไปก่อนแล้วกันนะฮะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆแน่นอนโอเคตอนนี้ก็จัดการกับมังกี้นะครับนี่ใครอะไอรอนไมกี้แล้วก็เวลหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะไม่สามารถสร้าง ID มาได้แล้วอะไรวะนั่นอะผลทราย crocodile จระเข้เคแมนซึ่งมันไม่สามารถสร้าง ID ใหม่แล้วเข้าเกมมาเล่นได้นะมันจะโดน267แล้วก็เตะออกจากเซิร์ฟเลยคือ ID ที่ทุกคนเห็นผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยคือผมสร้างไว้ตั้งแต่เดือน7อะนะครับ ก็จะเตรียมการนะกูมาก่อนการไอ้น้องพี่อะสร้าง ID ทิ้งไว้เลยอะไม่งั้นผมไม่มีเวลหนึ่งให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับผมก็เลยต้องสร้างทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ถ้า ID นี้นะครับฟาร์มจนครบ700เลเวลนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยผมชอบแจกรหัสนะครับเพราะงั้นผมอาจจะแจกรหัสนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะฮะสัก 1,000 ไลค์แล้วก็คลิปนี้จะมี2 EP นะครับ นี่แน่ EP 2ก็อีก1,000 ไลค์แล้วกัน <laughs> ผมว่าทุกคนสามารถกดให้ผมได้แน่นอน นี่เนี่ยเหมือน Blox Fruits เขายังกักของไว้อยู่นะมันอัปเดตตั้งแบบ1ปีอ่ะมันคงไม่อัปเดตมาแค่นี้หรอกแล้วก็เป็นเรื่องของหมัด combat นี่ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นปะเอฟเฟกต์นะเปลี่ยน ค่อนข้างที่จะเท่เลย มาผมฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆฮะอย่างที่บอกเลยนะครับเราต้องรัดเวลนั่นเองต้องรัด mastery เพราะเราเติมมาเยอะนะครับถ้าไม่รัด <laughs> ไม่ได้เล่นนะ มานี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเค เวล18สามารถไปฟาร์มด้านหลังเกาะได้แล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเรื่องของโปรนี่ไม่น่าจะมีแล้วนะไม่น่าจะมีแล้วนะฮะเล่นโมไอนี่โดนโปรก่อหัวทุกวันเลยอะกอริลล่าเฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่โหน่าเสียดายมากแย่งกันฟาร์มแน่เลยแต่เขา low gear เขาน่าจะฟาร์มเร็วกว่าเรานะฮะ นี่เนี่ย ต้องฟาร์มทีละตัวอู้ damage แรง damage แรงทำไมเล่น ชึบชึบชึบเฮ้ยนายนายนายไม่ถึงนายนั่นแหละกอริลล่าใจะเย็นนะพี่คือ skill เหมือนเราต้องรีบใช้นะครับ ถ้าไม่รีบใช้เนี่ยมันจะเป็นการ รีนั่นเองนี่ฮะมันจะรี skill ค่อนข้างที่จะนานเลย แล้วฟาร์มยังช้าฟาร์มยังช้าผลดีแต่ฟาร์มช้ามากเพราะเราไม่มี skill นั่นเองนี่ครับอุ้ยมันมาอย่านะนาย อย่านะเฮ้ย โอ้โห ตึงมากเลยครับพี่ตึงมากเลยครับพี่เอ้ยไปเอาตัวอื่นดีวะใจเย็นครับไอ้ ลาดเลยลาดบทไม่สนลูกใครฟันไป เราจะลาดเขานะฮะเราจะลาด ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องลาดเลยลาดหมดไม่สนลูกใครนี่นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ skill ต่อเนี่ยมันจะรีนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ต่อกันเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมด3ครั้งนะ เอาตีไปดิตีไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปึ้งอุ้ยแรงเริ่มแรงขึ้นละลอง โอ้ยโอ้ยมันเปิดเดี๋ยวโดนผมรอ skill ก่อนนะฮะเดี๋ยวโดนผมชาร์จละ ชาร์จแล้ว ชาร์จผมนี่ไงอุ้ยเกือบตายนั่นน่ะเกือบตายนั่นน่ะเอาละครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปรัดเวลกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะแล้วก็เลเวลเราจะไม่ขึ้นนะครับใช้250 mastery ผมว่าน่าจะนานนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่น่าจะนานมากเท่ากับการฟาร์มตามเวลแน่นอน
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้ก็กล้วยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรัดเวลกันที่เกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งนะครับไหนนี่โชว์ skill หน่อยดิไอโยรุน่ะมันจะเท่ส่ำไหนวะ
เอาไปก่อน
ลอง ไม่โอ้ในเกาะสุดท้ายอ่ะไหนมาโชว์
<chuckles> เนี่ยพี่ว่า
skill ก่อน
อ่า นี
อันนี้สามารถกด่ค้างได้เป็น skill X นะครับนี่จะปาดอย่างนั้นมันจะโดนพี่ <laughs> นี่อย่า เอาเดี๋ยว
พี่ออกไปดิ
ปาดีปาดีปาเลยปาเลยนี่ครับเป็น
เออ
skill X ถ้ากดค้างนะครับมันจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับไม่ค้างมันก็จะปล่อยแบบธรรมดาใช่ไหมเนี่ยต้องมาข้างล่างแล้วพี่ตก airline ก่อน airline ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตายลองปาธรรมดาไม่ต้องกดค้างอ่ะนี่นะครับมันก็จะออกแบบปกตินะฮะแต่ถ้ากดค้างจะเร็วมากเลยอ่ะแล้วก็
เอ้ย ไม่ปล่อย ปล่อยช้า เอ้ามันจะช้า
skill Z ใช่ปะกดทีเดียวมันก็จะฟันแบบปกติเลยลองดิ นี่นะฮะแต่ถ้ากดค้างมันจะพุ่งไปนะประมาณนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่เกาะสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมไปฟาร์มผลเสียงให้มันเต็มๆก่อนเอานี่
อืม
เป็นไรอ่ะ
<chuckles> ไม่ skill cooldown
มัน cooldown นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันเร็วอะถ้าเรารีตัว
เฮ้ยนี่โปรทำไมนี่วิ่งมาตรงนี้เล่นโปรเกมเมอร์อัปเดตโปรแล้ว
เอ้า ไม่เกี่ยว นี่ warp เลย
<laughs> มาแล้วฮะไปรัดเวลตรงสีขาวไหมพวกสีขาวไหม
ได้
เฮ้ยทำไมพี่เดินช้าจังวะเดินช้ามากเลยอ่ะไม่มี mana
ชีวิตติด
หนู damage ลองชาร์จดิ โอ้โห damage
เฮ้ยพี่
damage โคตรกากเลยมันไม่แรงอ่ะเอ้ยเราฟาร์มตรงนี้ก่อนไหมเอาตรงนี้ให้ได้สัก skill 2 skill ก่อนเพราะตอนนี้มันไม่มี skill เลยมีแค่ skill แรกไหนเนี่ยอยู่ไหนอ๋อเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ประมาณเนี้ย
เอ้า มันรีนานโอ้ยมันรีนาน skill X มันใช้50นะ โอเคได้เท่าไหร่ได้39มันต้องรีบใช้อ่ะมันต้องรีบกดอ่ะถ้าไม่รีบกดมันก็จะรีนานอ่ะ
ทีเดียวตายเลย นี่
แป๊บนึง
เอาหมอนไปไหนนี่
up ก่อน up ก่อน
โนเกียได้
โยนมั่วเลยอ่ะโยนมั่วเลยแล้วก็ได้ skill X มาแล้วนะครับชื่อว่าFortissimo
เอ้ยเอ้ยเหมือนไอ้ท่านั่นเลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะนักเตะแห่งสายฟ้าเอาติซิมอลพี่ไม่เคยดูเอ้ยนะท่านั้นนะ
เนี่ย
อ่ะไหนวะ
คือ ลำโพงบ้านงาน <laughs> ลำโพงบ้านงาน
ฮะ
พี่อะเครื่องเสียงไอ้น้องฟอร์ติซิโมมันคือไอ้ท่าของไอ้นั่นใช่ไหม
อ่าใช่
ไอ้กัปตันทีมอะโอเคฮะมา
อุ้ย
เอ้า อะไรอะ
แรง
เอ็กโคเอ็กโคจริงๆมันสามารถเปิดร่างทองได้นะแต่ว่ามันต้องเก็บแบบ stat ให้มันเยอะๆนี่ต้องรวมมันมาเยอะๆเลยตอนนี้
โอ้มันไม่ได้ดิมอนมันยืนไม่ ห่างกันมาก
แค่ใช้ skill ไปเรื่อยๆอะ
เอา พี่
ฮะ
ผมยังไม่ตีเลย
ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้80
เดี๋ยว
mastery แล้วนะครับ skill ต่อไปใช้100นะ
เอา
อ๋อตายหาหมดเลย
ไม่มันคลิกเร็วไปมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันต้องแตะ
เน่เน่เร็วเน่เร็วเน่เน่เน่
แตะ
เอา
โอ้ไม่ตาย
เอ้ย
อืม
ฟอร์ทิสคิโมทำไมรู้สึกว่ามันขึ้นน้อยจังเลยอ่ะเราไม่ได้มารัดเวลโลกหนึ่งนานมันขึ้นน้อยมากเลยอ่ะ
ดูมัน nerf เรา
มันน่าจะ nerf นะพี่ว่านะไม่หรอก
ใช่เหรอไม่ตายโคตรเบาเลยดอกสุดท้าย
เอาละ เอ็กโคเอ็กโค
ไปฟาร์มฝั่งนู้นไหมพี่มี damage แล้วเนี่ย
ไปหมดแหละ เออ ไม่ตายโอเคตายเฮ้ยฟอร์ทิชิโมฟอร์ทิชิโม เป็นเลงเพลงบรรเลงเพลงพี่อ่ะ อุตูด
ติดเพลงจีหอย
โอ้โห damage 255แต่ว่า มันเซิงเกิ้งแต่ว่าอยู่ในมือพี่นะแล้วก็ skill C Symphonic Radiance เฮ้ย
เอ้ยแรงเอ้ยพี่เอ้ยผมโดนอะไรอ่ะเอ้ยผมวิ่งเร็ว
พี่ติดโอ้ได้ buff ได้ buff ได้ buff นี่ไงร่างทอง
ไอ้บัฟตีดเอ้ยพอดีเจออีก
ร่างทอง เนี่ยจะได้โกลจากพี่ด้วยอ่ะ
โกเลย
โกแอปเปิลเนี่ยกินโกแอปเปิลเข้าไป
นะก็เล่นแอปเปิลนะรวมแล้ว
เย้ยอุ้ย แรงแต่พี่ยังไม่ธาตุทองซาวอ่ะ
เฮ้ย อ๋อมัน อ๋อมันต้องอัพของตาก่อน
พี่ต้องมีเกาะธาตุทองซาวด้วยนี่ถึงจะได้ buff อ่ะ
เอ้ยมันเอาไปเล่น PVP ได้แล้วเนี่ย
พี่อะลูกสาวแชงคูดไอ้น้อง พี่อะลูกสาวแชงคูด
เหี้ย ศึกษาแต่เป็นเบคอน
พี่อะเมียลูฟี่ พี่ร่างทองพี่ร่างทองพี่ธาตุทองซาวแล้ว
<laughs> เอ้ยมันตีแรงมันตีแรงขึ้นมันตีแรงขึ้น
โอ้ ใช่ใช่ใช่บวก
นิดนึงอ่ะ
damage ให้พี่ด้วยอ่ะโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงโคตรเท่เท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งเร็ว
ลองดิ Radiant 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 Radiant
อืมวิ่งเร็วเบาเลย
โอ้ skill ไม่จำกัด skill ไม่จำกัดนี่เนี่ย
มา
เอ้ยผลดีผลดีผลดี โคตรตึง
ฟาร์มด้วยความเร็วแสง
นี่นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเติมนะครับต้องไปเติมที่ไหนนั่นแน่นะบอกพี่ดิ
Crystal Shop แล้วครับมา
เอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
เลย <laughs> ไอ้ทอง
<laughs> นี่นะฮะโอ้ยโคตรจะเท่125แล้วนะฮะพวกผมอาจจะดูเสียงแบบไม่ค่อยจะแบบเต็ม speed เท่าไหร่นะเพราะว่าพวกผมค่อนข้างที่จะไม่ได้เหนื่อยหรอกแต่ว่ามันรอนานนะครับมันดึกแล้วนะครับเพราะงั้น พลังเสียงมันอาจจะไม่เท่ากับอุตูดนะฮะก็จะธาตุทองซาวเลยอ่ะอ้าวหมดเหี่ยวเลยอ่ะเหี่ยวแล้วไม่หนุกแล้วมันต้องใช้ skill ไปเรื่อยๆมันถึงจะขึ้นเรื่อยๆนี่
เดี๋ยว
คิริกโน
อะไรเรื่อยๆนั่นแหละ
คาปูชิโน่ เอเพโซ
ขอ
เรเดียนไม่ใช่ฟอร์ติสโม
เดี๋ยวฟอร์ติสโมยิงเลย
โคตรตึงโคตรอันตรายผลใหม่นี่มันดีจริงๆเลยอ่ะท่าทองซาว
ไม่เกี่ยว
เฟียท่าทองซาวไอ้น้องเฟียยังอม
<chuckles>
ยังอมมาตะปัก
ยังไม่ได้นอน
เฮ้ยตายเลยโอ้
ไอ้ดาวทองซาวพี่
skill ต่อไปนะครับใช้175นะฮะเป็น skill ในการบินซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่143ละโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันได้เลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะตอนนี้ก็จะท่าทองซาวต่อไปนะ
A few moments later.
เอาละครับ skill อีก skill หนึ่งฮะ skill F นะครับผมจะเป็นการขี่อันนี้ฮะขี่โน้ตเสียงนะครับมันเหมือนเป็นการเอาไว้ชาร์จเป็นในเรื่องของ tempo meter นะฮะก็คือเกจนั่นเองนะครับคือการชาร์จเกจถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆเงี้ยเกจมันจะขึ้นเห็นปะมันจะเป็นสีทองนะครับแล้วก็จะ buff เพื่อนได้ด้วยนะฮะ buff เพื่อนเลยด่าเลยด่าเพื่อนเลย
คือครับ
<laughs> โอเคเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็เราใช้ skill ควบคู่ไปได้นะครับประมาณนี้ มันก็จะแรงขึ้น ประมาณนี้ครับ ผลนี้เป็นผลที่ความสามารถค่อนข้างที่เยอะนะแต่ผมความสามารถค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับขี่ไปแล้วโดนตีตายตลอดเลยอะเพลงเพราะเพลงเพราะ ท่าทองซาว
ไม่ได้ยินเสียงเลย เปิดเสียงเบาอะอ๋อผมปิดเสียงเกมไว้ <chuckles>
ระเบิดเลยระเบิดระเบิด อัด
ทำ damage ไว้ตอนบินอะ
ไม่ทำตอนนี้ก็176แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะรอ skill สุดท้ายนะครับชื่อว่า Glorious นะครับ Glorious Harmony
ทีม
พี่จะบินอยู่บนนี้แหละไอ้น้องพี่ไม่ลงหรอก
เดี๋ยวนะ
พี่อยากกลัวพี่อยากรู้ว่าถ้าคนโดนสถานะมันจะเป็นยังไงนี่แป๊บนึงนะ
ยังไง
เดี๋ยวแบบออก
แบบติด
airline ออก airline ก่อนแป๊บนึง skill แรกนะ
คิวซี เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมเหมือนเดิม
skill 2นะ
<chuckles> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <chuckles>
แล้วเนี่ยก็ได้ buff เหมือนกันเหรอ
ไม่นะอันนี้มันของเก่าเดี๋ยวออกพี่จะตามผมมาทำไม
เนี่ย ลองดิสโก้พี่ดิ
เฮ้ยพี่ไม่พี่มันบั๊กพี่มันบั๊กติดไอ้ buff นี้แล้วเราออก airline มันจะ bug มันจะอยู่ตลอดเลย
เนี่ยติด buff วิ่งเร็วเหมือนเดิมเหรอ
ไม่วิ่งเร็วแต่ว่ามันแค่มีเอฟเฟกต์เฉยๆมันบั๊ก
แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลองเข้าแอร์มาดิ
เฮ้ยโคตรเท่อะพี่
วิ่งเร็วปะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอเคก็ไอออร่ามันค้างนะผมก็เห็นเหมือนกัน
เออออร่ามันค้าง
มาเราฟาร์มต่อนะครับผมก็จะบินอยู่นะมันบินได้ไม่จำกัดนะโอเคเราไปเจอกันอีกทีนึงนะครับตอนที่250เลยแล้วกันนะผมพูดไม่ชัดหรือว่าผมเนี่ยพูดมันดูเพี้ยนๆดูแบบโง่ๆขออภัยนะฮะมันดึกมากแล้วมันจะตี 4แล้วนะฮะโอเคปะเดี๋ยวไปดูตอนที่
สี่
skill ครบเลยแล้วกัน
Nice.
เอาละครับตอนนี้นะฮะได้ skill V มันเป็นที่เรียบร้อยครับชื่อว่า Glorious Harmony นะฮะมาดูว่า skill จะเป็นยังไงนะครับผมกดปุ๊บอุ้ย นี่มันจินน่า <laughs> นี่มันจินน่าหมอผี
โอ้ no <chuckles>
skill
อุ้ยเสียงไม่โคตรดัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โห
แตกแล้วใช้กับบอสนะพี่
แรงแรงจังแรงจังมันดูเดือดมาไปตบบอสเลยดีกว่าฮะมาเอ้ยผมรอรี skill ให้มันหมดดีกว่านะครับผมอยากดูว่าถ้าเกิดว่าไม่มี skill ธาตุทองซาวเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนแล้วมันเดินมาทำอะไรตรงนี้ ตกน้ำเลย
หยุดเลย <laughs>
โอเคมาเดี๋ยวผมรอให้ tempo ของผมหมดก่อนนะครับนี่นะ โยนเลยลูก สุดท้ายระเบิดโอ้โห
อืม
โคตรสวยสวยมากโคตรเท่ damage 1,000นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้
เอาเหรอ
up นะเนี่ย
อืมโคตรเท่
เฮ้ยเนี่ย spoil เนี่ย spoil ท่าทองซาวยิง เดี๋ยวผมนี่อาจจะสามารถโซโล่ได้นะโอเคมาเดี๋ยวผมเก็บมิเตอร์ก่อนนะครับเป็น tempo meter นะจะได้ดูว่า skill มันจะแรงแค่ไหนนะครับ
พี่
มา โดนอัดหน้าเลยปุ๊บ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 
ปุ๊บ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหแรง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 ขึ้นมากเอ้า
<chuckles> แรงมาก <chuckles>
โดนหมัดเดียวผมชอบเสียงตอนที่มันยังไม่เป็นสีทองมากกว่านะเพราะเป็นสีทองเสียงเหมือนแมงวันเลยอ่ะ
ลอยเลย <chuckles> ผมบอกแล้ว
มันวี
พี่ลอยเลย
เอ้ยเนี่ย spoil เนี่ย spoil เนี่ยอย่าเนี่ยเนี่ย
<laughs> เบลอดิพี่เบลอ
อย่าเนี่ยอย่าเนี่ยอย่าเอ้ยโอเคฮะเป็นประมาณนี้ครับ
อืมตกเลย
skill เนี่ยพี่อยากรู้ว่าถ้านี่โดนมันจะเป็นยังไงวะอ่ะลองดิ
อาเดี๋ยวกด airline แล้ว
จึ๊บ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 
อา เออหน้ามันสั่นๆกันนั่นแหละกระโดด
นี่นะฮะประมาณนี้โอเคในวันนี้ครับสำหรับ part แรกนะครับก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะดึกแล้วนะฮะก็คือจะตี 4แล้วนั่นแหละนะครับไม่ดึกแล้วมันจะ
อุ๊ย
เฮ้ยนี่เขียนว่ะแล้วก็ในเรื่องของเรือนี่พี่อยากได้เรือ
เอาลังเติมนะลังเติมนะ
ลำเติมละลำแรกก่อนลองดูดิมันเป็นยังไงดิ
เติมน
ไม่ลำฟี่รีดิลำฟรีเนี่ยอย่าเพิ่งนี่ขอดูลำฟรีก่อนอุ้ยสวยนี่พี่ขี่พี่ขอขี่แล้วนี่มันขึ้นได้คนเดียว
โคตรเท่
งั้น เอามานั่งได้สองคนนั่งได้
อะไรมันนั่งได้ 2คน <chuckles>
ช่วย เร็วเร็วเร็ว เรือขี่โม่อันนี้ไหนลองลำต่อไปดิ
มันบินได้ไหมนะ มันบินได้ไหม
ไม่ลำนี้บินได้
ลองดูดิ
ขี้โม้ไม่เชื่อ
มันมีปีกนะพี่
ไม่เชื่อหรอก
ปีกมันเอาไว้ขี้โม้ <laughs>
ไปขี้โม้ไหนลองดูดิ
ปีกขี้โม้
บินดิมันจะบินเลยอ่ะบินแล้วเนี่ย
เอามาเสกกันใหม่ดีกว่า <chuckles>
มาครับอุ้ยเรือเพนกวิน
คุ้มไหมคุ้มคุ้มคุ้มดิคุ้มดิเฮ้ยมีเตียงนอนด้วยพี่ดูดิเขาทำรายละเอียดไปชัดเจนเลยอะ
เธอ นอนได้ไหมเน่มา
เลยนอนไม่ได้เฮ้ยพี่ไก่
<laughs> โอเคฮะลองบินนะครับ
อืม
บินปะ
กดเงยหน้าขึ้นอะ
เฮ้ยบินแล้วบินแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
เนี่ย เย้ปีนขึ้นแล้วเฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย
สูงปะสูงปะโอ้มันบินได้แค่นี้บินได้แค่นี้เอ้ยแต่ว่าสูงสูงมากโอเคฮะประมาณนี้ฮะนี่ครับคืออัปเดตนะครับผมจะไม่ขับนะแล้วก็ลองเดินดิ
เลย
เรือมันตกมันจะเท่ปะ จอดโคตรเหี่ยวอ่ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับผมนี่ไป
ไปเราจะไปวันพีซ
เฮ้ยมันเร็วมากมันเร็วกว่าผลเสียงอีก
<chuckles> โคตรแซวอะเฮ้ยทำอะไรอะ <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร